ชาวบ้านแห่ร่วมบุญกฐิน พิธีพุทธาภิเษกสมเด็จองค์ปฐมบรมพระพุทธมหาธรรมราชาเบิกฟ้า และท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เลขอ่างน้ำมนต์ลอยวนพุ่งเตะตา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาชาวบ้านนะคะ แห่ร่วมพิธีงานกฐินนะคะ บุญใหญ่ประจำปีของวัดพิกุลทองนะคะ อยู่ที่ตำบลห้วยสแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นอกจากนี้ก็ได้ร่วมกันทำพิธีพุทธาภิเษกสมเด็จองค์ปฐมบรมพระธาตุมหาธรรมราชาเบิกฟ้า และก็ท้าวจตุโลกบาลที่สี่นะคะ โดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมากนะคะ โดยมีการนำข้าวปลาอาหารและน้ำดื่มนะคะ ตั้งเป็นโรงทานให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีรับประทานฟรีด้วยนะคะ โดยภายในงานนะคะ มีพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะคะ เจริญพระพุทธมนต์นะคะ เสร็จแล้วเป็นพิธีถวายผ้าพระกฐินนะคะ แด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ภายในวัดพิกุลทองนะคะ หลังเสร็จพิธีนะคะ บรรดาชาวบ้านนะคะ ที่มาร่วมทอดกฐินและก็พิธีพุทธาภิเษกนะคะ ก็ตรงแนวไปที่ขันน้ำมนต์ที่ทำพิธีนะคะ เพื่อส่องดูเลขน้ำตาเทียนที่ลอยวนอยู่ในขันน้ำมนต์นะคะ บางคนก็นำโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ บางคนก็ใช้วิธีเพ่งมองเอานะคะ เพื่อนำตัวเลขดังกล่าวไปลุ้นในงวดนี้นะคะ โดยหลายคนมองเห็นเป็นเลขนี้เลยนะคะ หนึ่งแปดหก นะคะ หนึ่งแปดหก ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ต่างคนต่างมองนะคะ ดูแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะ เมื่อดูเสร็จนะคะ บรรดาขอหวยบรรดาชาวบ้านที่ไปร่วมงานนะคะ จำนวนมากก็นี่เลยนะคะ แวะหาซื้อลอตเตอรี่กันเลยนะคะ เลขดังกล่าวเกลี้ยงแผงในวัดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เหมือนนกรู้นะคะ มีงานบุญที่ไหน ต้องมีการเสี่ยงโชคที่นั่นนะคะ ลอตเตอรี่เลขดังกล่าว เลขขันน้ำมนต์ดังกล่าวนะคะ เกลี้ยงแผงนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ